สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถเก๋งสวยๆมารีวิวค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา Toyota Vios อยู่นะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ลูกค้าสีบรอนซ์เงินสวยๆเลย มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน นิดๆเท่านั้นค่ะ รับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน ห้า กไก่นเนน หนึ่งห้าสี่เจ็ด กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ เส้นบางๆนะคะ สวยๆนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ หล่อๆเลยนะ ลูกค้าคันนี้สวยๆเลย ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเช่นกันค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ ทุกบานเลย ภายในนะคะ สวยๆเลยคันนี้ภายในใหม่มากๆเลยค่ะ ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำ เดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ แอร์แบบอนาล็อกค่ะ ภายในนะคะ ใหม่ๆ สวยๆเลยนะคันนี้ หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตู น็อตไม่มีรอยถูกไขค่ะ เพจรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนนะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบสี่ ราคา สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทค่ะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ เยี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายใสๆเลย ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย สีบรอนซ์เงินนะคะ ภายในสีดำ เกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน โลค่ะลูกค้า ไมล์น้อยมากๆเลยนะ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ หัวน็อตสวยๆเลย ภายในใหม่ๆเลยนะคะ ปูพรมเข้ารูปแบบนี้มาให้ด้วย หัวน็อตตามซอกประตูต่างๆนะคะ ไม่มีรอยทุบไขเลย เดี๋ยวฟางพาดูโครงสร้างด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะมาพร้อมกับถาดรองสัมภาระนะคะ มีถาดรองสัมภาระมาให้ หัวน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงหลัง รอยเชื่อมนะคะ รอยซีลต่างๆนะ อันนี้เหมือนจะเปลี่ยนเปลี่ยนท้ายมานะคะ ลูกค้า เหมือนจะเปลี่ยนท้ายมาเนาะ ด้านในก็จะมีเป็นยางอะไหล่ให้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่าชื่นชอบอ่าตัว Vios นะคะ รุ่น Vios ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน นิดๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ได้รถปี สองพันสิบสี่ ไปใช้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ได้เลยสวยๆเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ